ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มารับชมการผัดเผ็ดหูหมู นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปรับชมกันวัสดุอุปกรณ์มีประกอบด้วยหัวหมูครับ มีพริกไทยอ่อนกะเพราใบมะกรูดนะครับแล้วก็พริก กระชาย พริกแกงแล้วก็กระเทียมครับกระเทียมนี่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาทำ ผัดเผ็ดหูหมูนะครับกันนะครับไป ครับอันดับแรกเราก็ ตั้งกระทะลงในไฟนะครับไฟอ่อนนะเพื่อที่เราจะมา ทำการผัด พริกแกงนะครับ หลังจากที่กระทะมันร้อนแล้วนะเราก็ทำการเอาพริกแกงลงไป พริกแกงไปผัดครับ ผัดให้ ผัดพริกแกงนะครับ การผัดพริกแกงนะครับ ก็ผัด ในไฟอ่อนๆนะครับ ผัดให้พริกแกงมันหอมนะครับ ส่วนปริมาณของพริกแกงนะครับ ก็แล้วแต่ คนชอบนะครับ โอเคเราผัดให้มันหอมนะ พริกแกงก็กำลังหอมได้ที่ นะครับเมื่อหอมได้ที่แล้วครับ แล้วก็เอาหมูครับเอาหมูของเราเนี่ยลงไปผัดครับ เอาหมูของเราเอาหูหมูครับหูหมู เอาหูหมูลงไปผัดนะครับ ผัด ครับหลังจากเราผัดแล้วก็เติมน้ำไปครับ เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปแล้วก็ เคี่ยว นะครับ ให้หมูสุกนะครับ ส่วนน้ำปริมาณน้ำนั้น ก็แล้วแต่ว่า เพื่อนๆชอบ หมูมัน นุ่มมันสุกแค่ไหนหรือมีน้ำคลุกคลิกยังไงครับ ก็แล้วแต่ คนที่ชอบก็แล้วกันนะครับแล้วก็ผัดเข้าไป ครับหลังจากที่เรา ผัดหมูประมาณสัก3 ถึง 5 นาทีแล้วนะครับ ก็หมูก็เริ่ม นุ่มนิ่มขึ้นมาแล้วแหละนะครับ น้ำก็เลยคลุกคลิกนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา ปรุงรสกัน เลยนะครับ อันดับแรกก็ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลา นะครับ แป้งนัวครับ ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับ ซอสฝาเขียว ใครจะใส่ น้ำมันหอยก็ได้นะครับแต่ผมไม่มีน้ำมันหอยนะครับก็ใส่รสดีเข้าไป รสชาติก็แล้วแต่ เพื่อนๆชอบแล้วกันนะครับแต่ก็จะไม่ออกรสหวานนะครับเพราะว่าเป็นอาหารป่าอยากออกเค็มๆนำๆนิดนึงนะครับ หอมมากเลยครับ เอ้ย นี่ครับ ชิมรสนิดนึง ครับหลังจากที่เราปรุงได้ที่แล้วครับ ก็โอเค น้ำก็จะคุกคิกคุกคิกนิดนึงนะครับผมเพื่อผมชอบน้ำคุกคิกคุกคิกเพราะว่าเอาไว้ราดข้าวนะครับทำไปกับข้าวก็ได้ครับทำกับแก้มก็ได้ครับ ทำไปกับแก้มก็ดีนะครับตามด้วยเราก็ กระชายครับ กระชายนี่จะทำให้ หมูของเรามัน นิ่มขึ้นนะครับหอมด้วยนะครับหอมด้วยนะครับผัดกระชายด้วยครับ กระชายแล้วครับตามด้วยเอาพริกครับ พริกนะ เรานี่ผมชอบเผ็ดๆนะครับผมชอบเผ็ดก็เลยทำใส่พริกเข้าไปนะครับผมจะไม่ใส่มะเขือนะครับเพราะไม่ชอบมะเขือ นะไม่ชอบมะเขือก็จะไม่ใส่มะเขือครับบางคนก็ชอบมะเขือนะครับชอบ มะเขือพวงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่พริกไทยอ่อนครับ พริกไทยอ่อนนะครับพริกไทยอ่อนนะครับใส่เข้าไปเลยครับตามความชอบครับ ผมไม่แกะเป็นเม็ดนะครับใส่เป็น นี้เลยนะครับ เข้าไปครับ มะเขือนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มมีสีสันก็โอเคแล้ว ใส่พริกไทยอ่อนนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ด้วยใบมะกรูดเราผัดให้มัน มะกรูด โอเค เมื่อผัดได้ที่แล้วครับน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึงนะครับถ้าน้ำมันลดนะครับสามารถเติมน้ำได้นะครับสามารถเติมน้ำได้ นะครับ เราผัดเพื่อให้ใบมะกรูดมันโดนความร้อนมันหอมมากขึ้นนะครับ โอเคเมื่อได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะตามด้วย ใบกะเพรานะครับ นี่ครับใบกะเพราสุดท้ายครับ ใบกะเพรา นี่นะครับผัดที่เตา ดาดหน้าไก่เลยนะครับไม่ใช้เตาแก๊สนะครับ ใช้เตาถ่าน โอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานได้เลยครับ ครับก็เสร็จสิ้นนะครับเป็นผัดเผ็ด หูหมูนะครับ เป็นผัดเผ็ดหูหมูหรือหน้ากากหมูนั่นเองนะครับ ก็เสร็จสิ้นครับเป็นน่ารับประทานมากนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ